เรื่องหนึ่งร้อยสิบสองอย่างที่บอกว่ามันเป็นประเด็นสำคัญจริงๆค่ะที่หลายๆท่านลุกขึ้นมาอภิปรายพาดพิงถึงประเด็นนี้คุณชัยธวัชตุลาธนค่ะสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการของพรรคก้าวไกลนะคะก็บอกเลยว่าสมาชิกหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลในบางเรื่องหลายคนอาจจะกังวลใจในความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คุ้นเคยไม่รู้จักและกังวลว่าพวกเราจะพยายามเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐพยายามทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เป็นสถาบันหลักของชาติโดยเจตนาที่เสนอให้มีการแก้หนึ่งร้อยสิบสองเป็นแนวคิดที่อยู่บนฐานความคิดที่ว่าสถาบันหลักของชาติจะดำรงได้ด้วยความยินยอมของประชาชนไม่มีสถาบันใดจะดำรงอยู่ได้ด้วยการกดปราบ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเตือนให้สสตั้งสติและมองการไกลในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเราไม่เชื่อว่าสิ่งใดจะดำรงอยู่ในด้วยสถิตเหมือนเดิมทุกประการจะมั่นคงนะคะแล้วก็ได้ทิ้งท้ายว่าอยากเชิญชวนสมาชิกรัฐสภาลงมติให้คุณพิธาลงมติเพื่อคืนความปกติให้แก่รัฐสภาไทยลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
ทำไมพรรคก้าวไกลถึง รุกได้แต่ถอยไม่เป็นในกรณีนี้ ต้องอธิบายนะครับว่า เหตุผลที่ เรารุกได้ถอยไม่เป็นในกรณีนี้เนี่ย มันมาจากความคิด ความเข้าใจสถานการณ์ที่มีการบังคับใช้ มาตราหนึ่งหนึ่งสอง อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เราในฐานะผู้แทนราษฎรจะทำเป็นมองไม่เห็น ปัญหาใหญ่ ที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม เพื่อที่จะป้องกัน ไม่ให้ตัวเองถูกโจมตีทางการเมือง หรือจะ ใช้สถานะความเป็นผู้แทนราษฎร กล้าหาญที่จะเสนอหลักการหลักคิด ที่ถูกต้องที่ควรจะเป็น เพื่อแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมก่อนที่มันจะกลายเป็นระเบิดทางการเมืองในอนาคต นั่นคือเป็นที่มาที่ไป มันไม่ใช่เรื่อง นึกสนุก นะครับขึ้นมาหรือคิดจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทางประตูหลังก็เลยเสนอร่างกฎหมายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาขึ้นมา ข้อเสนอนี้นะครับ มาจากหลักการสากลในปัจจุบัน ในนานาอารยประเทศ เนื้อหาใจความสำคัญประการหนึ่งในการเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาของพรรคก้าวไกลในสมัยประชุมที่แล้วเนี่ย นะครับ มันเป็นไปเพื่อประกันเสรีภาพในการแสดงออก เพื่อให้ได้สัดส่วนกับการเคารพ ในสิทธิหรือชื่อเสียงของบุคคลอื่น นี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สังคมไทยไม่เคยพบเคยเห็นนะครับ ปรากฏมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบแปด แต่ถ้าหาก รัฐสภาในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จะเห็นว่าบทยกเว้นความผิดบทยกเว้นโทษเหล่านี้ไม่เหมาะสมอีกแล้วกับยุคสมัย ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับเสียงส่วนใหญ่ในสภา เพียงแต่ผมอยากจะชี้แจงว่า พวกเราไม่ได้เสนอร่างกฎหมายที่เป็นอะไรใหม่พิสดารเลย แต่มันถูกไปอธิบายตีความซะดูน่ากลัวเกินจริงเกินไป ซึ่งจำเป็นต้องอธิบายนะครับ